กลับมาติดตามโครงการดีๆนะคะของศูนย์วิจัยนวัตกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะพัฒนาเมืองแห่งการเรียนรู้เทศบาลเมืองตากใบค่ะ ที่ท่าเรือรัชดาภิเษกอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ร่วมกับเทศบาลเมืองตากใบและภาคีเครือข่ายจัดกิจกรรมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้ที่มีชีวิตให้เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมได้จัดกิจกรรมร้อยเรียงเรื่องราวผ่านกาลเวลาสืบสานตำนานเล่าขานเมืองตากใบในรูปแบบของการศึกษาและพัฒนาพื้นที่การเรียนรู้ค่ะ
ค่ะภายในงานมีการจัดงานเสวนาการพัฒนาเมืองแห่งการเรียนรู้เทศบาลเมืองตากใบสู่การสร้างโอกาสการเรียนรู้ทุกช่วงวัยโดยได้รับเกียรติจากนายชันตารานูชันตารานายกเทศมนตรีเมืองตากใบผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรรมยันตีประยุรพันธ์หัวหน้าโครงการวิจัยนายมะยูโซะสแลแมปราชญ์ชาวบ้านมุสลิมแล้วก็นายประเสริฐรักถิ่นปราชญ์ชาวบ้านไทยพุทธนะคะร่วมแบ่งปันเรื่องราวในประเด็นการสร้างโอกาสให้กับชุมชนได้มีส่วนร่วมในการนำเสนอและถ่ายทอดเรื่องราวของท้องถิ่นผ่านมุมมองของคนในชุมชนอำเภอตากใบค่ะ
สำหรับการดำเนินโครงการในพื้นที่เมืองชายแดนที่เป็นศูนย์กลางธุรกิจของอำเภอตากใบนะคะซึ่งเทศบาลเมืองตากใบได้แบ่งพื้นที่ออกเป็น 9 ชุมชนค่ะประกอบด้วยชุมชนตาปอยะชุมชนตาปาบาเระชุมชนตาปาซีเลชุมชนสามัคคีชุมชนตลาดตากใบชุมชนบางน้อยชุมชนท่าแพรกชุมชนภูมอลานัสและชุมชนพัดภักดีค่ะผ่านการจัดกิจกรรมในรูปแบบพื้นที่เรียนรู้มีชีวิตค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะศูนย์วิจัยนวัตกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ